สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับรายการ KoonNueng Game เมอร์นะครับ วันนี้ เราจะมาดูสกรีนผมกันนะครับ นี่ผมไม่เปิด Wi-Fi นะ เพราะว่า มัน ขี้เกียจเปิด ครับ ก็มาดูนะครับ Creative Mode เนี่ย ซีดอันนี้ซีดอะไรวะ มาดูสกรีนผมนะครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ยแหลกครับแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยหมู่บ้าน NPC ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแหลก เฮ้ยเสียงเกมมันดังเกินไป เสียงเกมดังเกินไป เกมดังเกิน อุ้ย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 
เวลาเลย
เสียง ซาวเนี่ย ไม่น่าใช่ เอ๊ะเสียง ซาวก็ถูกแล้วครับ ก็ เดี๋ยวผมเบาตรงนี้เองก็ได้ครับ
เฮ้ยเห็นหน้าต่างเป็นอะไรแล้วเว้ย
ก็ อันนี้ก็
เล่นอะไรทั้งวี่ทั้งวันวะ ฮะ
ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ
นี่มันสามตัวเลย ตัวไหนหายไปไหนตัวนึง
ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาเว้ยทำไมมันบินไม่ได้
โอ้ยจับมือจับกัดเลยจะกัดแล้วไม่ได้เดี๋ยว
ก็
กัดเลย กินกินไป
นี่นะครับสกรีนผมนี่ดูเท่ๆครับ ออกไปมึงออกไปออกไป อ๋อ
เพราะอันนี้เขาเนื้อช่วงคอเนี่ยมันนิ่ม เนื้อช่วงคอช่วงคอมันนิ่ม
ดาบไอรอนนะครับดาบไอรอน
ถ้าเนื้อสะโพกอะไรพวกนี้มันแน่นไงเนื้ออกอะไรมันจะแน่น
หลบไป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 
ฝั่งมันนิ่มเนี่ยทอดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วพี่
ข้าวแล้วว่ะเฮ้ย
หลบไป